1 เล่ม 1 บทเรียนในตอนนี้ครับ ผมได้นำบทเรียนดีๆจากหนังสือที่มีชื่อว่า The Four Agreements ข้อตกลงเปลี่ยนชีวิต ของคุณดอน มิเกล รูอิซ นักเขียนแนวจิตวิญญาณชาวเม็กซิโก ที่เขาบอกว่ามี 4 เรื่องสำคัญครับ ที่เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ที่เราควรสร้างข้อตกลงกับชีวิตของตัวเราเอง เพื่อที่จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข และมีอิสรภาพในจิตใจได้ ติดตามฟังกันในตอนนี้ครับ 4 เรื่องสำคัญที่เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตครับ ที่เราควรสร้างข้อตกลงกับตัวเราเอง ในเรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการระวังคำพูดคำจา ผู้เขียนเขาบอกว่าไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้าย เหตุผลที่ผู้เขียนเขาให้ความสำคัญเรื่องของคำพูดครับ และให้เราทำข้อตกลงกับตัวเองว่า ไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้ายก็เพราะคำพูดนั้นทรงพลังเหมือนกับมนต์วิเศษ เราสามารถทำให้คนรักหรือเกลียดเราได้ด้วยคำพูด เราสามารถทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกดีหรือแย่ก็ด้วยคำพูดเช่นเดียวกัน คำพูดมีทั้งคุณและโทษใช่ไหมครับ หากใช้ในทางที่ดีก็จะมีประโยชน์กับตัวเราเอง ในทางกลับกันหากเราใช้ในทางที่แย่ มันก็จะให้โทษกับตัวเราได้เช่นกัน เมื่อเราพูดออกมาอย่างไรมันก็จะออกมาจากความคิดของเรา และเมื่อเราคิดกับตัวเองอย่างไร เราก็จะเป็นอย่างนั้น เมื่อเราซึมซับคำพูดแย่ๆไปทุกๆวันครับคุณฟังครับ ลองคิดดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา หากจิตใจของเราจมดิ่งอยู่กับอารมณ์ลบๆเหล่านั้นมากเกินไป นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้เรานั้นใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข ก็เพราะปากของเรานั่นเอง เมื่อเราพูดด่าว่าตัวเองพูดลบๆกับตัวเอง เราก็จะเชื่อในสิ่งนั้น และการกระทำของเราก็จะออกมาในแบบนั้นเช่นกัน และผู้เขียนยังบอกว่าเช่นเดียวกับการนินทาว่าร้ายผู้อื่นครับ ก็เปรียบเสมือนเรากำลังนินทาว่าร้ายตัวเราเอง เพราะคำพูดที่เราพูดออกไปคำนินทาการว่าร้ายคนอื่น ก็เหมือนกระจกที่สะท้อนความเป็นเรา และระวังด้วยนะครับ ว่าเราพูดกับใครแบบไหน ระวังมันจะเข้าตัวเราเอง การนินทาว่าร้ายเปรียบเสมือนยาพิษที่คอยกัดกร่อนตัวเราเองด้วยเช่นกัน ถ้าเรารักตัวเองมากพอครับ ให้หลีกเลี่ยงหรือลดพฤติกรรมนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นการไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้าย เราจึงต้องรู้จักว่าสิ่งใดควรพูดหรือไม่ควรพูดกับทั้งตัวเราเองและกับผู้อื่น และผู้เขียนยังบอกว่าคำพูดก็คือพลังของคุณ ในแต่ละวันคุณเลือกได้ว่าคุณจะเติมพลังดีๆให้กับตัวเองในแบบไหน คุณจะดูดพลังของตัวเองหรือส่งเสริมตัวเอง เช่นเดียวกับการที่เราเลือกใช้คำพูดคำจากับคนอื่นครับ เราเป็นคนเลือกได้เองว่าเราอยากจะพูดแบบไหน จะพูดให้คนอื่นเขานั้นรู้สึกแย่กับตัวเขาเอง หรือเลือกพูดในด้านดีๆ ซึ่งในขณะเดียวกันมันก็ส่งผลดีกับตัวเราด้วยเช่นกัน ต่อมาเรื่องสำคัญอย่างที่2ของหนังสือเล่มนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยึดติดกับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ เขาบอกว่าจงทำข้อตกลงกับตัวเองว่าไม่รับมาเป็นเรื่องของเรา เราต่างเติบโตมาจากกรอบสังคมต่างๆนานามากมายสารพัดเลยใช่ไหมครับเช่นความเชื่อเอ่ยบรรทัดฐานทางสังคมเอ่ยวัฒนธรรมเอ่ยที่ขีดเส้นเราว่าเราต้องทำแบบนั้นนะแบบนี้นะถึงจะถูกต้องหรือแบบนี้มันไม่ปกตินะ หรือแม้แต่กับการที่คนคนหนึ่งเกิดมาแล้วอาจจะไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาบุคลิกเหมือนคนส่วนใหญ่กลับกลายเป็นว่าทำให้เขานั้นรู้สึกแย่กับตัวเองเพราะมีคนบอกว่าหน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้มันไม่หล่อไม่สวยดูไม่ดีเลยผู้เขียนบอกว่าในการใช้ชีวิตครับจงยึดมั่นในสิ่งที่เป็นตัวคุณยึดมั่นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระทางจิตใจสิ่งที่ทำให้รู้สึกสบายใจและไม่ทำให้ใครมาเดือดร้อนกับคุณไม่ว่าจะเป็นความเชื่อของคุณแนวทางการใช้ชีวิตมาตรฐานในชีวิตของคุณหรือรูปร่างของคุณเอง คำพูดการกระทำลบๆความคิดเห็นของคนอื่นที่ว่าเรามันไม่ดีทั้งที่ไม่ได้รู้จักเราดีพอหรืออาจจะเป็นพวกนักเลงคีย์บอร์ดที่ด่าว่าเราโดยไร้เหตุผลความคิดแย่ๆที่ส่งต่อมาหาเราเพราะความสะใจเหล่านั้นครับมันเป็นข้อตกลงของคนอื่น อย่าเอาใจของเราไปใส่กับความรู้สึกของพวกเขาครับเพราะสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมเขาไม่ได้ว่าเขาต้องคิดแบบนั้นกับเรานะคิดแบบนี้กับเราสิอย่าเสียเวลาไปคิดแบบนั้นครับอย่าเสียเวลาไปคิดแบบนั้นหรือพยายามปรับความคิดของพวกเขาเอง ซึ่งหากพวกเขาจะเปลี่ยนเขาก็จะเลือกเปลี่ยนด้วยตัวของเขาเองไม่ว่าเราจะเจอกับถ้อยคำแบบไหนคำเป็นพิษจากใครที่ใดมุมมองใดก็ตามที่ด้อยค่าเราทำร้ายเราต่างๆนานาหรือทำให้เรานั้นรู้สึกแย่จงออกมาจากตรงนั้นครับการถอยห่างออกมาจากตรงนั้นในที่นี้ครับไม่ใช่แค่เราถอยออกมาเพียงกายของเราแต่จงเอาใจของเราถอยออกมาด้วย อย่าเก็บเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้มาซ้ำเติมชีวิตเรื่องที่เป็นความคิดของคนอื่นที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองอย่ารับมาเป็นเรื่องของเรานั่นมันเป็นเรื่องของพวกเขานะครับเพราะคนที่จะมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันได้ก็คือคนที่สามารถยอมรับความเป็นตัวเองและไม่รู้สึกแย่กับตัวเองเพราะคำพูดของคนอื่นที่พูดออกมาจากบรรทัดฐานที่เขาคนนั้นสร้างขึ้นมาเอง การที่คนอื่นบอกว่าเราไม่ดีเรามันแย่เราไม่โอเคในสายตาของคนอื่นไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดีเราควรรู้จักตัวเราเองให้ดีที่สุดไม่ใช่ใครมาคอยบอกว่าเราควรเป็นในแบบไหน ไม่รับมาเป็นเรื่องของเราครับอย่ารับเอาเรื่องแย่ๆคำพูดแย่ๆของคนอื่นมาทำร้ายตัวเราเอง ในเรื่องนี้ครับเราก็สามารถเลือกได้เองว่าเราจะให้ตัวเองนั้นรู้สึกอย่างไร ต่อมาในเรื่องที่3ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการระมัดระวังในความไวของความคิด ผู้เขียนเขาบอกว่าไม่ทึกทักไปเอง เพราะธรรมชาติของคนเราเวลาที่เราเห็นเราเจอเราได้ยินอะไรมาใช่ไหมครับความคิดของเรามักไวเสมอเราชอบคิดไปเองว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรือเนี่ยเราด่วนสรุปไปเองเกือบทุกเรื่องหรือเลือกเชื่อบางคนบางเรื่องทั้งที่เราไม่ได้ทันได้ใช้วิจารณญาณหรือสติของเราให้ดีพอ เราต้องระวังความไวของความคิดอย่างเมื่อครู่ใช่ไหมครับเราคุยกันไปว่าเมื่อคนอื่นเขามาว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ชอบเอาสิ่งนั้นมาจมทุกข์และทำลายชีวิตของตัวเองตัดสินตัวเองเพราะความคิดเห็นของคนอื่นหรือทำให้เรานั้นไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตเพราะคำพูดหรือความคิดบางอย่างที่คนอื่นสร้างให้กับเรา เราจึงเห็นข่าวคราวที่มีคนคิดสั้นอารมณ์เดือดคนวู่วามอารมณ์ร้อนต่างๆเพียงแวบเดียวเท่านั้นครับที่ความคิดสามารถชักนำเราไปสู่หายนะได้ ดังนั้นในการใช้ชีวิตของเราในทุกๆเรื่องครับจงเป็นคนที่มีสติและใช้วิจารณญาณของเราอยู่เสมออย่าเชื่อเพียงความคิดแรกที่เราคิดในทุกเรื่องเพราะความคิดแรกครับมันอาจจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่างเช่นอารมณ์กลัวของเราความตื่นตระหนกความรู้สึกเข้าข้างตัวเองหรืออคติทั้งหลายแหล่ กับบางเรื่องเราสามารถใช้สัญชาตญาณได้แต่กับบางเรื่องเราก็จำเป็นต้องใช้สติและวิจารณญาณด้วยเช่นกัน ดังคำที่เขาว่าเอาไว้ว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่ร่วมมิตรให้ระวังคำพูด ความคิดสามารถชักนำเราไปในหลายทางทั้งดีและไม่ดีได้ซึ่งหากเราไม่ใช้สติในการดำเนินชีวิตครับความคิดอาจจะพาเราหลงผิดก็เป็นได้ และในเรื่องที่4ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระทำผู้เขียนเขาบอกว่าทำให้ดีที่สุดเสมอ ทำให้ดีที่สุดในที่นี้ครับไม่ใช่ทำแบบ perfect ยึดติดความสมบูรณ์แบบแต่จงทำให้ดีที่สุดตามความสามารถของเราณตอนนั้นที่เราทำได้ ตามปกติคนเราเมื่อเราทำอะไรก็ตามออกมาสักอย่างหนึ่งแล้วมันออกมาไม่ดีไม่ perfect เลยมันไม่เป็นตามที่เราคาดหวังไว้ไม่ว่าเรื่องใดในชีวิตก็ตามเรามักจะกล่าวโทษตัวเองอยู่เสมอใช่ไหมครับซึ่งการโทษตัวเองในเชิงบวกก็ทำให้เรานั้นรู้จักแก้ไขในครั้งต่อไปให้ดีขึ้นได้ทำให้เรารู้ข้อผิดพลาดข้อบกพร่องในตัวเราเองแต่การโทษตัวเองแบบดำดิ่งโทษตัวเองแบบลบๆในทางแย่ๆทุกครั้งทำให้เรานั้นจมทุกข์กับมันจนเราไม่อยากทำอะไรต่อไป จงทำให้ดีที่สุดเสมอในที่นี้ครับจึงไม่ได้หมายความถึงแค่การกระทำในบางสิ่งที่เกิดผลลัพธ์ออกมาแต่หมายถึงให้เรานั้นทำดีที่สุดในตอนที่เรากำลังมองถึงข้อผิดพลาดของตัวเองด้วยเมื่อเรามองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วจงแก้ไขไม่ใช่ซ้ำเติมตัวเอง บางครั้งครับคนเราก็ไม่สามารถทำในแบบที่เราคาดหวังไว้ได้เสมอไป หรือบางเรื่องเราอาจต้องตัดสินใจทำบางอย่าง แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานั้น มันอาจจะทำให้เราเจ็บปวดก็ตาม อุปสรรคจะเข้ามาทดสอบเราเสมอ แต่ไม่ใช่แค่ทดสอบความอดทน ความเอาจริงของเราเท่านั้น แต่เข้ามาทดสอบจิตใจที่แข็งแกร่งของเราด้วยว่า เมื่อเกิดเรื่องต่างๆที่ไม่ได้เป็นตามที่ใจเราคิด เราจะสามารถรับมือกับมันได้ดีแค่ไหนกัน การทำให้ดีที่สุดกับตัวเองจึงไม่ใช่แค่ทำบางอย่างให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเป็นตามที่เราคาดหวังไว้ แต่คือการทำให้ดีที่สุดกับตัวเองในยามที่เรากำลังพบเจอกับความทุกข์และความยากลำบากในชีวิตด้วยเช่นกัน นี่ก็เป็นบทเรียนดีๆจากหนังสือ The Four Agreements ข้อตกลงเปลี่ยนชีวิต ฉบับแปลไทยของสำนักพิมพ์ Oh My God ครับ หากคุณฟังอยากเก็บเอาไว้อ่านก็สามารถเข้าไปเช็คที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปได้นะครับ เรื่องสำคัญที่เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตที่เราควรสร้างข้อตกลงกับตัวเราเอง เพื่อที่จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขและมีอิสรภาพในใจได้ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ข้อตกลงสำหรับชีวิตครับ 1. ไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้าย เพราะคำพูดคือพลังของเราในแต่ละวันเราเลือกได้ว่าเราจะเติมพลังดีๆให้กับตัวเราเอง หรือเราจะดูดพลังของตัวเอง 2. อย่ายึดติด ไม่รับมาเป็นเรื่องของเรา อย่าเก็บเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ เรื่องที่เป็นความคิดของคนอื่น ที่ทำให้เรานั้นรู้สึกแย่กับตัวเอง เอามาเป็นเรื่องของเรา ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของพวกเขานะครับ 3. จงระมัดระวังความคิด ไม่ทึกทักไปเอง ความคิดสามารถชักนำเราไปในหลายทางได้ ทั้งดีและไม่ดี ซึ่งหากเราไม่ใช้สติในการดำเนินชีวิต ความคิดอาจจะพาเราหลงผิดได้ และ 4 ครับ ทำให้ดีที่สุดเสมอ จงทำให้ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ รวมถึงในยามที่เรากำลังพบเจอกับความทุกข์และความยากลำบากในชีวิตด้วยเช่นกัน สิ่งง่ายๆเหล่านี้ครับที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้น ก็มาจากการที่เรานั้นหันมาใส่ใจกับตัวเราเอง หวังว่าในตอนนี้จะเป็นประโยชน์ดีๆให้กับคุณผู้ฟังนะครับ และพบกับ1เล่ม 1บทเรียนได้ใหม่ในตอนหน้า ชอบตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะตั้งใจหาบทเรียนดีๆมีประโยชน์มาเล่าให้กันฟังเป็นประจำ กดติดตามกันไว้เพื่อจะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะ ในตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ